สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคน สวัสดีตอนค่ำๆเด้อจ้ะบรรยากาศค่ำๆที่จ้ะเพื่อนๆจ้ากะที่เก่าเวลาเดิมเลยจ้ะในสวนสาธารณะนะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ล้วนสิพาเพื่อนๆเบิ่งหยังเด้อตอนค่ำๆจ้ะ กระดอกไม้เช่นเคยเลยจ้ะเชดอกไม้เช่นเคยจ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนอดบ่ได้เนาะดอกไม้มันงามนะจ้ะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะพุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่นเลยจ้ะดอกไม้สีขาวๆพุ่มนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ปุ่นจ้ะโอ้ ขาวจนพูนงามแท้ๆเด้อเพื่อนๆจ้าพูนพูนจ้ะ เนาะ เพราะว่าหยังดอกไม้ในฤดูนี่ เขาเอิ่นว่าฤดู เขาเอิ่นหยังสปริงนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ฤดูใบไม้ผลิจ้ะนั่นล้วนขยายให้เพื่อนๆเบิ่งไกลๆนะเด้อจ้ะ ก็บ่ไกลแห้งก็ไกลพอสมควรนะจ้ะเพื่อนๆนั่นจ้ะเพื่อนๆจ้ะ งามอีหลีเด้อจ้ะเพื่อนๆพูนขาว เต็มต้นเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะงามงามจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้นจ้ะ ดอกไม้นี่ ช่วงนี้นี่ สิหลายเลยจ้ะเพื่อนๆในสวนสาธารณะเนาะที่ล้วนเคยออกกำลังกายประจำเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อๆไป ล้วนสิพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ดอกไม้นำทางด้วยจ้ะ ในทางเฮือนคนนะจ้ะเพื่อนๆดอกมันชนิดใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะเนาะแต่มันก็ เต็มต้นนั่นแหละจ้ะมีแต่ดอกบ่ค่อยเห็นใบเนาะจ้ะเดี๋ยวรุ่นขยายเดี๋ยวก่อนเนาะรุ่นให้เบิ่งนี่พุ่มยังสีด้วยจ้ะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่เติบอยู่เนาะจ้ะพุ่นจ้ะ โอ้ยจะสิสั่นได้เด้อมือเพราะว่ารุ่น <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวขยายนิดหน่อยมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ โอ้ จ้ะเพื่อนๆนะจ้ะ เห็นบ่จ้ะงามเนาะจ้ะเพื่อนๆดอกไม้เมืองหนาวนะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศก็ลด เขาเอิ้นหยังนะอุณหภูมิลดต่ำลงจ้ะ อาทิตย์ที่แล้วนี่อากาศสิรู้สึกว่าอากาศสิดีเลยจ้ะสิใส่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่มาอาทิตย์นี้นี่อากาศรู้สึกสิหนาวเลยจ้ะเนาะ จ้ะแล้วก็บ่มีแดดมีหยังเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า แต่มันก็สิเป็นฤดู บ่ทันถึงฤดูหนาวเอ้ยฤดูร้อนดอกจ้ะเพื่อนๆ ล้วนก็สิขอ จ้ะก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า ไอ้มันสั่นได้เลยจ้ะเพราะว่าคนย่างผ่านล้วนก็เลย เนาะหลีกทางให้เขาหน่อยๆนะจ้ะ ก็ล้วนก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดัง ใจปรารถนาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม สวัสดีจ้าบ๊ายบาย